สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปของผมนะครับ วันนี้ผมจะมี เหรียญรูป หล่อหลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ สององค์ ผมก็ไม่ทราบว่ามันแท้หรือว่า เก๊ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่า ด้านด้านขอบตัดนะครับขอบตัดของทั้งสององค์ ขอบตัดเนี่ยมันจะตรงกันครับ นะครับ เดี๋ยวไม่เท่ากัน เห็นไหมครับขอบตัดเนี่ยเนี่ยวางให้มันเสมอกันครับ แล้วก็จะอยู่ระยะเดียวกันครับเนี่ยฝั่งเนี่ย ฝั่งฝาองค์พระนะครับ ขอบตัดจะ มันจะมีตำหนิคล้ายกันนะครับคล้ายกัน ไม่เหมือนทีเดียวแต่คล้ายกัน จะเบอร์ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะ เห็นไหมครับ เนี่ย ช่วงนี้ ช่วงนี้ครับ องค์นี้ต้องส่องกล้อง แต่องค์องค์ซ้ายมือ ของผมเนี่ยมันจะลึกดูมันลึกฝ่า แต่มันก็จะคล้ายกันนะครับ ด้านด้าน ด้านฝาองค์พระนะครับเสร็จแล้วก็มาดูด้านขึ้นไปข้างบนนะ ข้างบนนี่จะไม่มีนะเนี่ยมันจะไม่มีนะ ด้านล่างก็ด้านล่างลงมาก็ จะไม่มีนะครับ แล้วมา มาฝั่งซ้ายของพระนะครับ ให้ดูตาเปล่าก่อน นะครับมันจะอยู่ระยะนี้ ถ้า ถ้าเป็นนาฬิกาก็คือประมาณ สี่นาฬิกา เนี่ย มันจะตรงกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เหมือนนะครับในพระสององค์เนี่ย นี่ครับคือเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะไม่เหมือนทีเดียวแต่คล้ายกัน ขึ้นไปข้างบนก็เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะขึ้นข้างบนนะ ตรงประมาณสองนาฬิกา เนี่ยขึ้นไปข้างบนก็คือว่า มันก็จะมีประมาณนี้ เสร็จแล้ว องค์เนี่ยองค์ องค์ด้าน ซ้ายมือผมเนี่ย มันจะ ดูแล้วมันเล็กฝ่ามันเตี้ยฝ่า มันเตี้ยฝ่านะครับ วางที่พื้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแกเกหรือแท้ นะครับเนี่ย องค์เนี้ยมันจะเตี้ยฝ่านะครับองค์องค์นี้จะสูงฝ่าหน่อย แต่ พิมพ์ทรง ด้านขอบเนี่ยจะคล้ายกัน แต่ด้านหน้าสิ่งที่ ไม่เหมือนกันก็คือว่า ตรงบัวเนี่ยครับ องค์เนี้ยมันจะมีขีดตรง ตรงด้านล่าง ตรงเนี้ย ตรงด้านล่างบัว เนี่ยองค์นี้ครับ องค์ซ้ายมือนะครับมันจะมีขีดตรงด้านล่างของ ของกีบบัว แต่องค์ฝ่ามือเนี่ยจะไม่มี กีบช่อง ช่องแบบเนี้ยช่อง ช่องที่เป็นเป็นร่องนะครับไม่มีนะครับองค์ฝ่าไม่มีแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทอจุดครับ ทอจุดในจุดของมันก็จะเหมือนกัน จุดของทอก็จะไม่กลมนะครับ มันจะออกลีๆ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือว่า มันมี องค์ด้านฝาเนี่ยมันจะมี เรียก มี มีเส้นนะครับมีเส้นพาดตรงนี้ แต่องค์ซ้ายมือเนี่ยมันจะไม่มี มันจะมีเหมือนเส้นเขาเรียกเส้น เส้นขนแมวอะ ประมาณนั้นนะเส้นขนแมวเส้นเสากาศนะ มันจะพาด มันจะพาดประมาณเหนือทอนี่ครับสองเส้น ไม่มีเส้นคอครับพระทั้งสององค์เนี่ยไม่มีเส้นคอ ไม่มีเส้นคอก็คือผมไปดูตาม YouTube เนี่ย บาง บางช่องเขามีเขาบอกต้องมีเส้นคอ บางช่องเขาก็ไม่มีนะ แต่สิ่งที่มันเหมือนกันตรงนี้ก็คือว่าตรงริมฝีปากบนนะครับมันจะมีเหมือน เส้นลากมาตรงกลางครับ มีเหมือนกันครับ องค์ซ้ายก็มีองค์ขวาก็มี เห็นไหมฮะตรงกลางเนี่ย นะ มีเส้น มีเส้นนูนๆนะครับเล็กๆมองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะ นี่ก็มีนะ แต่องค์ซ้ายเนี่ยที่สันจมูกจะไม่มี เส้น พาดผ่านนะ ตรง ดั้งจมูกเลยนะตรงดั้งตรง ระหว่างคิ้วมันจะไม่มีแต่องค์นี้มีครับองค์ฝา มีเส้น มีเส้นนูนๆเห็นไหมเส้นนูนๆมันจะพาดตรงระหว่าง กลางของ ดั้งจมูกนะครับ แต่ทุกอย่างแล้วผมดูแล้วมันจะมีส่วนคล้ายกัน องค์ฝาเนี่ยองค์ฝ่ามือนะครับมันจะมีเนื้อเกินนะฮะมันมีเนื้อเกินที่ ที่ในตานะครับตรง <coughs> ตรงริมของของลูกตา เนี่ยตรงริมเนี่ยครับ อันนี้จะมีตรงนี้ครับตรงหางตา องค์ฝานะครับ <coughs> ขอโทษทีครับ มันจะมีอยู่เม็ดหนึ่งอ่ะมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ <coughs> แต่องค์ซ้ายจะมีอยู่ตรงหัวตาครับตรงลูกตา ไปทางหัวตานะ ไปทางเนี้ยไปทางหัวตาตรงนี้ มันจะมีเม็ดเนื้อเกิน เห็นไหมเม็ดเล็กๆอ่ะ <coughs> แต่องค์ซ้ายมือนะครับตรง หู หูด้านซ้ายขององค์พระมันจะมีซ้อนนะครับ มันจะมีซ้อนอยู่หน่อยนึง เนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนเหมือนเนื้อเกินซ้อนขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเส้นซ้อนขึ้นมาเลยที่ใบหู ใบหูด้านซ้ายองค์พระครับนะ นะฮะลักษณะเนี้ย เสร็จแล้วองค์นี้ไม่มีนะครับองค์นี้ไม่มีองค์นี้หูไม่ค่อยชัด แล้วก็พวกสังคติ พวก ริ้วสังคติจีวรอะไรพวกนี้มันจะคล้ายกัน ไหปลาร้าคล้ายกันนะครับคล้ายกัน เสร็จแล้ว มาดู มาดูที่ ด้านด้านหลังนะครับด้านหลังองค์พระ ตัวหนังสือเนี่ย องค์ซ้ายเนี่ยมันเหมือนจะมี เหมือนปั๊มขยื่นนะครับ ดูตัวตัวอักขระด้านบนนะครับ อักขระด้านบนเนี่ยมันจะขยื่นขยื่นทุกตัวนะ ขยื่นมาทุกตัวครับยิ่งหอหีบยิ่งเห็นชัดนะ หอหีบนะมันชัดเลยนะ แต่กล้องมันมันจะไม่ชัดนะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกับปั๊มขยื่นมันเหมือนซ้อนอะ ซ้อนทุกตัว เนี่ย องค์ซ้ายเนี่ยจะซ้อนทุกตัวตั้งแต่อักขระด้านบนนะครับตั้งแต่อักขระด้านบน ส่วนองค์ฝ่ามือ จะไม่มีซ้อนเลยครับองค์ฝ่ามือ จะไม่มี ซ้อน ทุกตัวเลยไม่มีซ้อนและองค์ซ้ายเนี่ย ตรงหอหีบครับหอหีบ จะมีเนื้อเกินนะครับแล้วก็ตรงดอเด็กมีเนื้อเกิน หอหีบก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงระหว่างกลางเลยนะข้างใต้นะแล้วก็ดอเด็กก็ตรงนี้ ตรง ด้านหน้าของดอเด็ก ใต้นะครับ ใต้แต่อยู่เส้นด้านหน้า เห็นไหมฮะมันจุดๆ เนี่ยหอหีบ กับดอเด็กอ่ะมันมีจุดเนื้อเกินนะครับ องค์ซ้ายนะครับองค์ฝานี่จะไม่มีอะไรเลย แต่องค์ฝาเนี่ยมันจะมาแตกมันมีแตกลานตรงด้าน ระหว่างตรงสังคติกับแขนเนี่ย ตรงแขนมันแตกนะ ตั้งแต่แขนมานะมันแตกร้าว ก็ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นพระแท้พระเก๊ ก็เนื้อก็ประมาณนี้ครับพิมพ์ก็ประมาณนี้ แต่ผมว่าองค์ซ้ายเนี่ยจะดูดีฝ่ามันเป็นหลวงพ่อทวดทอจุดนะครับตามที่ดู หาข้อมูลมามันก็เป็นพศสอง ห้าศูนย์ห้า ผมก็อยาก หาความรู้จากท่าน ทุกท่านที่มีความรู้ครับว่า มันแท้เก๊ คือถ้าแท้นะครับ ใครสนใจผมปล่อยนะครับ ใครตีราคาถูกใจมาถ้าแท้ ผมปล่อยองค์หนึ่ง ถ้าแท้เนี่ยผมปล่อยองค์หนึ่งนะครับ ให้ท่านตีราคามาเลยถ้าถูกใจผมปล่อยแล้วก็ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ ของผมอะ แต่ว่า คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์ออกความเห็นได้ทุกอย่างครับแต่อย่าด่ากันนะ คือออกความเห็นกันได้ทุกคนอะ เพราะผมก็ไม่ใช่ผู้รู้อะคือได้แต่ใฝ่หาความรู้เฉยๆแต่ก็รู้ไม่มาก ก็อยากจะ ที่ปล่อยเนี่ยอยากจะต้องการหาทุนนะครับ อยากหาทุน มาทำมาหากินถ้ามันแท้นะครับ ถ้ามีองค์แท้สักองค์เนี่ย เจอคนที่ถูกใจต้องการนะครับ เพราะหลวงพ่อทวดเนี่ยผมก็นับถือมาก ถ้าผมมีเงินเนี่ยผมไม่ปล่อยหรอก เพราะผมนับถือนะหลวงพ่อทวด ผมว่าพระทั้งหมดเนี่ย หลวงปู่ทวดเนี่ยแคล้วคลาดมากที่สุด ก็คลิปนี้ผมก็ว่ายาว พอประมาณนะครับก็ขอบคุณท่านที่มารับชม นะครับ ก็ให้ติชมมาได้ครับออกความเห็นมาได้ครับใครสนใจ ถ้าแท้ถ้าท่านดูว่าแท้ผมปล่อยองค์หนึ่ง ท่านติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะครับติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อมาเลย ผมปล่อยองค์หนึ่งให้ท่านตีราคาเลยถ้าถูกใจผมปล่อยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ